สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ กล่องปริศนากล่องนี้ครับผมพอดีเพิ่งได้จากพี่ไปรษณีย์ครับเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะ ก็เป็น ต้นไม้ที่ผมเพิ่งสั่งเข้ามาในสวนเพิ่มอีกหนึ่งต้นครับนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะเพราะว่า จริงๆแล้วต้นไม้ชนิดเนี้ย ผมเคยมีแล้วครับและเคยทำคลิปลงไปแล้วด้วยเป็นต้นที่มีความสวยงามมากเลยเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับต้นปัจจุบันของเขานะครับเนาะ เป็นต้นที่มีความสวยแล้วก็เขาใหญ่แล้วด้วยนะผมก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเขาจะกลายไปได้ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่เปิดเจ้ากล่องนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้าต้นที่ผมเคยซื้อมาครั้งนั้นนะครับเนาะ เจ้าต้นนี้ที่ผมตัดสินใจซื้อเข้าสวนมาเพราะว่าเขามีความด่าง ที่ เขาเรียกว่าด่างเทพเลย ก็ว่าได้ครับเนาะ เป็น ลวดลายที่สวยครับ ในบรรดา ประเภทเดียวกันเนี่ยผมไม่เคยเห็นลวดลายแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับเนาะส่วนตัวนะครับส่วนตัวนี้ต้องออกตัวไปก่อนนะครับว่าเป็นการส่วนตัวนะครับเนาะ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเลยแล้วกันรู้กันแล้วดูหน้าปกเข้ามาแล้วมั้งครับ <laughs> ใช่ไหม มาเดี๋ยวมาดูกันเลย เจ้าของเขาเจ้าของเก่าเขาเพราะตอนนี้ผมเป็นเจ้าของแล้วเนาะ เจ้าของเก่าก็ห่อมาพอสมควรครับห่อมาดีพอสมควรเลย ก็ค่อยแกะนะครับเนาะ ตอนนี้หน้าหนาว ทุกบ้านที่ปลูกต้นไม้ก็ เริ่มบ่นเป็นเสียงเดียวกันครับ เลี้ยงไม้ยากเนาะหน้าหนาวนะครับ อย่างกล้วยเนี่ยกล้วยแดงสยามนี่ ไม่โตเลยนะครับหน้าหนาวเนี่ยไม่ยอมโตเลย ไม่ยอมออกหน่อเลยออกหน่อหน่อก็ยืดช้ามากใบใหม่ให้ช้ามากนะครับ อย่างกล้วยแดงสยามช่วงหน้าหนาวเนี่ยเนาะฟอร์มก็จะไม่ค่อยสวย แล้วก็เรื่องหนอนเรื่องอะไรนี่ก็กวนมากพอสมควรเลย แกะไปที่เรียบร้อยครับ มา เรามาดูกัน ตึนตึนตึน นี่เลยเห็นยังยังไม่เห็น อ่ะ ค่อยๆเอาออกแล้วกันนะครับ และเจ้าต้นนั้นก็คือ กล้วยน้ำว้าค่อมเตี้ยครับด่างขาวด่างเทพๆแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย คุณแม่ดูในกล้องให้หน่อยคุณแม่เห็นป่ะ เห็นป่ะ สวยๆแบบนี้เลย เนาะ เป็นลายที่ ผมเรียกว่าลายเทพแล้วกันเนาะส่วนตัวนะครับ จริงๆแล้วก็มี ลวดลายที่ สวยพอสมควรเลยเนาะ ส่วนตัวผมชอบมากเลยครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเข้ามา เมื่อปีใหม่เลยเนาะรับปีใหม่เลยนะครับ ถือเป็นการนำกล้วยเข้าบ้านปีใหม่ด้วยเนาะเอาฤกษ์เอาชัยครับ จะได้ อะไรจะได้กล้วยๆตามชื่อเลยเนาะ นี่ออกมาแล้ว นี่ครับให้ดูอีกหนึ่งครั้ง เป็นน้ำว้าค่อมเตี้ยนะ สวยมากครับ ส่วนตัวนะผมว่าสวยมากเลยเป็นลายด่างเทพๆแบบนี้เลยเนาะ สวยมาก นี่เลยแบบนี้เลยนะครับเนาะ หนึ่งเลยเหตุผลที่ผมซื้อเนาะเพราะว่า ต้นเก่า ที่ผมเคยซื้อเข้าสวนมาเนาะ เคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับ ครั้งนั้นผมเอาปลูกในวงรอง หน้าบ้านนะครับที่มีแดดจัดเลยเนาะแล้วทีนี้ใบเขา เริ่มมีอาการไหม้นะครับผมก็เลยขุดขึ้นไปนำไปลงดินที่หลังบ้าน เพื่อให้อยู่ในโดนร่มบ้างเป็นบางเวลาเนาะช่วงแดดช่วงอะไรก็โดนแดดช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะโดนร่มลำไรนะครับเนาะ ตอนลงไปตอนแรกก็ เหมือนกล้วยทั่วไปครับก็คือมีการฟื้นมีการสลัดใบบ้างมีการพักฟื้นค่อยๆไปแต่อยู่ดีๆ จาก เคยสวยๆเคยด่างขาวเนาะ ก็กลับกลายเป็นเขียวไปเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล้วยน้ำว้าค่อมต้นนั้นเนาะที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับไป เรามาดูกันครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เห็นชัดๆด้วยเนาะ นี่เลยครับ นี่คือน้ำว้าค่อมต้น ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ครับ จากเขาด่างขาวสวยๆเนาะ ปัจจุบัน กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าความด่างมันหายไปไหนนะครับ แต่เรื่องความเตี้ยเตี้ยแน่นอนครับเตี้ยมากด้วยเนาะ หายหมดเลย กลายเป็นกล้วยน้ำว้า ค่อมเตี้ยเขียวไปเฉยๆเลยครับ ไม่มีความด่างเลยหายไปเฉยๆเลยเนาะ หายไปหมดเลยครับมีตรงนี้นิดหน่อยครับใบเก่าเนาะ แต่แสงอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่จากเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ ความด่างของเขาตอนแรกนะครับ และนี่คือปัจจุบัน แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป็นไปได้ยังไงนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราเพิ่งได้มาใหม่กันดีกว่านะครับ ไปเลย ครับผมแล้วผมก็ลองมานั่งพิจารณาดูเนาะแล้วก็เข้าไปศึกษาในกลุ่มกล้วยดูนะครับ เรื่องคำว่ากล้วยด่างเนี่ย มันมีอยู่สองชนิดนะครับนั่นก็คือการ ด่าง โดยกรรมพันธุ์ตามแม่มาเนาะ จริงๆแล้วมันก็ด่างตามแม่มาหมดนะเนาะแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเลือดของแม่น่ะนิ่งมากพอแค่ไหนนะครับ พอ ต้นไม้ กลับมาได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์เนาะ ความด่างของเขามันก็จะหายไปเรื่อยๆเนาะถ้าต้นแม่เขายัง เขาเรียกอะไรไม่นิ่งเนาะเจ้าต้นนี้ก็คุยกับเจ้าของมาเป็นที่เรียบร้อยครับว่า แม่เขาด่างมาตลอดไม่เคยให้ลูกหลุดเขียวเลยนะครับเนาะ ต้นไม้ด่างถ้าเคยให้ลูกหลุดเขียวก็แสดงว่าเลือดยังไม่นิ่งนะครับก็คือสปีชีส์เขายังไม่นิ่งนั่นเองเนาะ ก่อนที่เราจะซื้อเราก็ต้องศึกษาหรือสอบถามจากเจ้าของสวนด้วยนะครับว่า พ่อแม่พันธุ์เขาเป็นยังไงเนาะพี่น้องเขาเป็นมามากน้อยแค่ไหนให้ด่างหลุดไปบ้างไหมให้กลับมาเขียวบ้างหรือเปล่านะครับเนาะแต่ส่วนมากแล้วถ้าพูดกันตรงๆเลยเนาะ ก็ยากครับที่ว่าไม้ด่างจะไม่หลุดเขียวนะครับเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็มีโอกาสกลับมาเขียวได้เหมือนกันนะครับ ต้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นครับที่ หมายมั่นปั้นมือว่าจะ ให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ของสวนเราอีกหนึ่งต้นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกหน่อยสิ เขาใช้ดินอะไรมาเนาะจะได้อย่างน้อยจะได้เปลี่ยนกระถางเลยนะครับเดี๋ยวดูเจ้าของเก่าก่อนเขาใช้ดินอะไรมา กล้วยน้ำว้าค่อมเตี้ยเนี่ยผมแนะนำให้ปลูกเลยนะครับเนาะหนึ่งเลยเขาไม่สูงนะครับ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเตี้ยเนาะ เตี้ยมากนะ เตี้ยจริงๆโอเคเขาก็ใช้ใบก้ามปูมานะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอามาไว้ในสแลนเหมือนเดิมนะครับ ไอโดนแดดบ้าง โอเคสมบูรณ์ดีครับถึงบ้านไปที่เรียบร้อย ใครสนใจกล้วยน้ำว้าค่อมก็ ซื้อเข้ามาได้ครับตอนนี้เนาะไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรแพงเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนถ้าไซส์นี้ก็มี 2-3 พันแล้วครับบางเจ้าขายถึง 4-5 พันด้วยซ้ำเนาะแต่ตัวนี้ก็ได้มาในราคาที่ไม่ได้ถึงแต่ก่อนแล้วครับเนาะโอเคครับ ไม้ด่างยังเป็นไม้ที่มีความสวยงาม ตลอดเวลาครับใครสนใจ ชอบแบบนี้ก็ซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้ผมและน้องกล้วยน้ำว้าค่อมต้นนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ